สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่ช่อง MVP Channel ไม่ใช่ดิ UMP Channel นะ วันนี้ มันก็จะเปิดเกม Among Us อ่ะ ตามชื่อเลยเนี่ยตามชื่อหน้าจอข้างบน ที่อัดอยู่ หา map หา map กันนะ แป๊บนะทุกคน ขึ้นมาเวลาที่อัดโอเค เข้ามาพอดีเลย 10เดี๋ยวบั๊กตัวเลขก็เปล่า นี่หมวก เพิ่มเติมแต่เนี่ยนะ เพิ่มเติมแต่ ตรงเนี้ย เนี่ยเพิ่มเติมในนี้ หมวก โอเค อัดดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9แป๊บแป๊บแป๊บ ตาสว่า ขึ้นเลยอ่ะ โอเค ขอเป็น impostor ได้เถิด อยากเป็น impostor ไม่ก็ crewmate ส่วนมากอยากเป็น impostor มากกว่า หยิบโหลดสิวะ เออโหลดอะ โอ้ crewmate เฉย มันลูกเรือ คนดีเฉยเลย อะไรอีกอะ What? อะไรอะ อะไรกันเนี่ย ไม่มีคนฆ่ากันเลยนะ อะไรของพวกมึง อะไรของพวกเองเนี่ย สตาร์ท สคิปดีกว่า จะออกทำไมเนี่ย ปวดหัวแล้ว แล้ว โอ้ ห้องนี้ใช่ไหม เอาไปห้องอื่น ห้องอื่น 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 ไม่มีสิทธิ์ อ๋อ หมดอีกแล้ววะ ตอนนี้เสร็จ Free Fire ไม่หายไปแน่นอนนะ คลิปหน้าก็จะลงแล้ว Free Fire อะ เดี๋ยว โอเค สีนี้ปลอดภัย เฮ้ย ออกซิเจน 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 โอเค เรียบร้อย เรามีขยะนะเพื่อน มีขยะนะเพื่อน มาดูเราด้วย เรามีขยะ เรามีขยะ โอ้ย เดี๋ยว ลงจดหมายก่อน เอฟ เควสจะเสร็จแล้ว เควสนี้คือสุดท้ายแล้วมั้ง โอเค เสร็จเควสแล้ว What? ลูกควายบ่แม่นเป็น ข้อยบ่ได้เป็น ยกนี่ นี่ พวกมึงเดี๋ยวเจอ กูทำเควสเสร็จแล้ว อีดอก แม่มึง กูบอกว่ากูไม่ได้เป็น ก็ต้องมาช่วยทำเควสให้พวกมึงนะฮะ ตัวนี้ใช่ไหม แพ้มึงอะ เหี้ย มันคือฆ่าคนเดียวมันก็ได้คิวแล้ว รีพอร์ตสิวะ สีเหลืองคนสีเหลืองโอ้สีเหลืองสีเหลือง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  ทุกคนเหลือง ถูกต้องทุกคนโหวตมัน โหวตมัน มึงจะรู้ยังว่ากูเป็นผู้บริสุทธิ์ เฮ้ยโน โอ้กูจะบ้าตายกับมึง กูจะบ้าตาย อ่ะมันเขียวขจีก็ได้ เขียวขจี ไหนวะนี่ไงนี่เขียวขจี ใช่ถูกต้อง ต้อง จานดึงแล้วกันนะ โอ้ กูเมดอีกแล้วอยู่คนก็หาว่าเป็น impostor อีก แดง ใช่ ถูก ใช่ถูกต้องแดง ต่อหน้าต่อตาเลย เออ โหวตมันออกไป เฮ้ย impostor โอเค เนี่ย อีกแต่ ก็เราไม่ได้ทำ quest นะทุกคน ทุกคนคือถ้าเนี่ยอัปเดตใหม่ เราตายเราจะทำ quest ได้สองสาม quest แต่ถ้า quest ออกซิเจนเนี่ย ออกซิเจนไม่ก็ quest ไฟเนี่ย เราจะทำไม่ได้ ทำ quest ไปก่อนทุกคน อย่าเพิ่งไปนี่มาก ดูไปบ่อยนะเนี่ย ตรงเนี้ย ไม่งั้นมันก็จะ มา เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันทำไม่ได้ เนี่ย เห็นตัวอักษรด้านล่างไหม ที่มันเป็นสามเหลี่ยมอะ ที่มันมีตัว USE อะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวต้องไล่ทำ quest ก่อนนะ อันนี้ก็ ต้องมา quest ไอ้นี่ ฮึบ ยิงจรวด อ้าว ใครอีกล่ะ ใครอีกล่ะ ทุกคน ใครรู้บ้าง L เหรอ เดี๋ยวๆ นี่ไง ตัวขาวใช่ไหม ตัวขาว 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 เอ้ย จบได้ดีจัง จบ จบ จบไปดิ มันจะไม่จบดีอ่ะ มันไม่ใช่ impostor มันเป็นขาวนี่แหละ ขาวอ่ะ ไอ้ขาวอ่ะ กดทำ quest เลยอ่ะ อ่ะ ก็ถามว่ามันทำไม่ได้ยังไง ดู ดูนะดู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 อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ไงออกซิเจนเนี่ย เห็นไหมทำไม่ได้ แต่ก็ทำได้ ไม่ได้ไม่ได้ แต่ quest สุดท้ายแล้วที่เราต้องทำอ่ะ ทุกคนนี่ quest สุดท้ายที่เราต้องทำ เอ้า สรุปคือขาวใช่ไหม แบบ ขาวขาวขาว L L L เออนี่ไง เออ ไม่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 อย่าอย่าอย่าโหวตเขาอย่าโหวตเขา ไม่นะ โอ้ยเนาะโหวตมันออกสักทีเหอะ ถ้ามีคำหยาบก็ขอโทษนะ ถ้ามีคำหยาบคายก็ขออภัยด้วยนะ มันก็หลุดปากไว้อย่างเงี้ยแหละ เป็นบ่อยอ่ะ เป็นบ่อยนะยูทูบเบอร์ เป็นทุกช่องอ่ะ พูดคำหยาบบ้างอะไรเงี้ย ได้ถูกต้อง โอ้ทุกคนคิดว่า มันจะจบง่ายไหมเกมนี้ อยากรู้เหมือนกัน ทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ ก็บอกแล้วไงว่าสีขาวสีขาวอ่ะ สีขาวเชื่อเราเถอะ ใช่ถูกต้องสีขาวสี ใช่ ใช่ใช่ ไม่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  โหวตแล้วอีกเหรอว่า เออโหวตมันไป ไม่มีใครแล้วนอกจากสีขาวอะ สงสัยตั้งแต่เริ่มอะ เออ เออ อู้ แม่ แต่ยังไงก็ตามครับคลิปนี้ครับแม่น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะขอบคุณที่ติดตามชมนะตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภาคหน้าครับบาย